สถานที่แห่งนี้เรียกได้ว่าเป็นสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าฉบับป่าเลยก็ว่าได้ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak คนเดิมครับและในวันนี้นะครับผมเราอยู่ในรายการ Mystery World หรือว่าเรื่องลี้ลับทั่วโลกเหมือนเดิมนั่นเองครับผม โดยหัวข้อของเราในวันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเพราะหัวข้อของเราในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าด้วยแต่มันไม่ใช่สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าธรรมดาแต่เป็นสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าฉบับป่าครับซึ่งต้องบอกเลยว่าป่าที่ผมพูดถึงนะตรงนี้เนี่ยถูกขนานนามว่าเป็นป่าที่มีความลี้ลับไม่ต่างอะไรกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าและเท่านั้นยังไม่พอเพราะป่าแห่งนี้ยังมีเรื่องราวพิศวงอีกเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของ ยู เอฟโอ มนุษย์ต่างดาวหรือแม้กระทั่งประตูวาร์ปก็มีเช่นกันครับเอาเป็นว่าป่าแห่งนี้ที่ถูกขนานนามว่าเป็นสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าอีกที่หนึ่งนั้นจะเป็นที่ไหนจะมีรูปแบบยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมกันครับเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าคลิปกันรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ หากเราพูดถึงสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าแล้วเนี่ยผมว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าเนี่ยมันคืออะไรคือถ้าเกิดให้พูดสรุปให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้ามันก็คือพื้นที่สามพื้นที่ที่ต่อกันจนเป็นรูปสามเหลี่ยมโดยพื้นที่ทั้งสามพื้นที่นั้นจะมีตั้งแต่จุดเปอร์โตริโกเป็นจุดแรกจุดที่สองคือจุดปลายสุดของรัฐฟลอริดาในสหรัฐอเมริกาและจุดสุดท้ายนั่นก็คือเกาะเบอร์มิวด้านั่นเองและเมื่อเอาจุดทั้งสามจุดนี้มาเชื่อมต่อกันมันจะเปรียบเสมือนเป็นพื้นที่สามเหลี่ยมที่มีเหตุการณ์ลี้ลับเกิดขึ้นบ่อยๆอย่างเรือและเครื่องบินที่หายอย่างเป็นปริศนานั่นเองครับแต่ทีเนี้ยผมจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าอาจจะไม่ได้มีเพียงแค่จุดที่ผมบอกไปในตอนแรกและอาจจะมีจุดอื่นอยู่บนโลกเราอีกก็เป็นได้ซึ่งจุดที่ว่านั้นเนี่ยผมก็ได้ไปเจอข้อมูลมาพอดีเลยด้วยโดยจุดจุดนี้นะครับมันอยู่ในป่าที่มีชื่อว่าป่าฮอยาบาชูแห่งโรมาเนียนั่นเองครับ ตามข้อมูลนะฮะเขาบอกว่าป่าฮอยาบาชูนี้นะครับเขาได้บอกไว้ว่าป่าแห่งนี้เนี่ยอยู่ใกล้กับเมืองครุสนาโปกาในภูมิภาคทรานซิลเวเนียประเทศโรมาเนียที่เป็นป่ามีพื้นที่กว่า เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า เอเคอร์หรือประมาณ สาม ตารางกิโลเมตรซึ่งบอกเลยว่าป่าแห่งนี้เนี่ยมีจุดเด่นที่ต่างกับป่าอื่นๆทั่วโลกอยู่นั่นก็คือใจกลางของป่านี้นะครับจะมีพื้นที่ที่เป็นวงกลมๆอยู่ซึ่งพื้นที่วงกลมนี้เนี่ยจะไม่มีสัตว์ป่าชนิดไหนอาศัยอยู่เลยและไม่มีพืชพันธุ์ไม้พันธุ์อะไรเจริญเติบโตอยู่ในพื้นที่วงกลมนี้อีกด้วยและที่สำคัญที่สุดคือพื้นที่รอบๆวงกลมนี้ป่าต่างๆไม้พันธุ์ต่างๆเนี่ยกลับมีรูปร่างผิดเพี้ยนไปจากรูปร่างเดิมที่มันควรจะเป็นอีกด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเลยทำให้ใครหลายๆคนน่ะมองว่าป่าแห่งนี้เนี่ยอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งลี้ลับจนทำให้พื้นที่บริเวณใจกลางป่าแห่งนี้หรือว่าบริเวณวงกลมแห่งนี้เนี่ยมันเป็นแบบนี้ก็เป็นได้ ซึ่งตรงนี้ในตอนแรกที่ผมไปหาข้อมูลมาผมบอกเลยว่าผมแอบงงเล็กน้อยว่าไอ้คำว่าแบบความลี้ลับความน่าพิศวงเนี่ยมันคืออะไรแต่พอไปได้ข้อมูลเชิงลึกมาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันค่อนข้างน่าสนใจมากเพราะไอ้ความพิศวงความลี้ลับที่ว่านี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดเพียงแค่ครั้งหรือสองครั้งในป่าแห่งนี้แต่มันเกิดหลายครั้งมากและแต่ละครั้งเนี่ยมันก็มีความลี้ลับที่แตกต่างกันออกไปด้วยอย่างครั้งแรกเรื่องแรกที่ผมจะพูดถึงตรงนี้และเป็นเรื่องราวที่โด่งดังมากๆที่ทำให้ป่าฮอยาบาชูเนี่ยรู้จักกันไปทั่วโลกเลยนั่นก็คือเรื่องของชายเลี้ยงแกะที่หายตัวไปในป่าฮอยาบาชูแห่งนี้อย่างเป็นปริศนานั่นเองครับคือเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยตามข้อมูลเขาได้บอกไว้ว่าในอดีตเมื่อหลายสิบปีก่อนแบบ สี่สิบห้าสิบ ปีนู้นเลยนะมันได้มีชายเลี้ยงแกะคนหนึ่งครับที่แบบได้พาฝูงแกะนับร้อยตัวเนี่ยเดินทางเข้าป่าฮอยาบาชูแห่งนี้เพื่อให้แกะเนี่ยไปหาอาหารกินแต่กลายเป็นว่าพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆนานเข้าจนถึงช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินเนี่ยมันควรเป็นเวลาที่เขาควรจะกลับมาถึงบ้านได้แล้วแต่ในวันนั้นครับมันกลับมีบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติออกไปเมื่อชายเลี้ยงแกะคนนี้ครับเขาไม่ได้กลับออกมาจากป่าเหมือนกับทุกๆวันและก็ไม่ได้กลับเข้ามาที่บ้านอีกด้วยแถมแกะนับร้อยตัวเนี่ยคือหายไปเลยครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยคนในครอบครัวก็เริ่มเป็นห่วงและเป็นกังวลมากขึ้นและก็มีแอบคิดกันไปด้วยว่ามันอาจจะมีเรื่องเลวร้ายหรือว่าเหตุอุบัติเหตุเกิดขึ้นหรือเปล่าและเมื่อคนในครอบครัวคิดถึงความปลอดภัยของชายเลี้ยงแกะคนนี้แล้วนั้นเขาก็เลยได้รวบรวมชาวบ้านเพื่อนบ้านต่างๆเนี่ยที่มีความชำนาญในการเดินป่านั้นให้รีบออกตามหาชายคนนี้ทันทีครับซึ่งภารกิจตามหาชายเลี้ยงแกะคนนี้เนี่ยก็ได้เกิดขึ้นในค่ำคืนนั้นเลยบอกเลยว่าก็จะมีการคัดเลือกคนที่สามารถเดินป่าได้มีความคุ้นชินกับป่ามาตามหากันทั้งนั้นโดยวิธีการตามหาคนหายในป่าตอนกลางคืนเนี่ยพวกเขาก็มักจะใช้วิธีการในการตะโกนเพื่อส่งเสียงเรียกให้คนที่หลงป่าเนี่ยได้ยินแต่กลายเป็นว่าทั้งคืนนั้นครับทั้งตะโกนทั้งเปิดเสียงหวอหรืออะไรก็แล้วแต่กลับไม่มีสัญญาณตอบโต้หรือสัญญาณตอบกลับของคนที่หลงป่าอยู่เลยนั่นเลยทำให้ผลสุดท้ายที่ออกมานั่นก็คือชายเลี้ยงแกะที่หลงไปในป่านั้นก็ได้หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยเลยนั่นเองครับ และที่สำคัญที่สุดคือมันจะมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นอีกนั่นก็คือทั้งคืนนั้นที่พวกเขาหากันเขากลับไม่พบแกะนับร้อยตัวสักตัวหนึ่งเลยครับทีนี้เนี่ยมันเลยทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยเริ่มสงสัยกันไปใหญ่แล้วว่าสรุปแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วบทสรุปเรื่องนี้เนี่ยก็คือยังไม่มีใครหาคำตอบได้ส่วนชายเลี้ยงแกะกับแกะนับร้อยตัวเนี่ยก็เลยหายไปอย่างเป็นปริศนาแล้วก็ไม่มีใครพบเจอทั้งชายเลี้ยงแกะแล้วก็แกะนับร้อยนั้นอีกเลยครับซึ่งจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับนับได้ว่าเป็นเรื่องราวจุดเริ่มต้นที่ทำให้ป่าโฮยาบาชูแห่งนี้นะกลายเป็นป่าที่มีชื่อเสียงเรื่องของความลี้ลับและความพิศวงขึ้นมาทันทีเลยแต่ผมจะบอกว่าเรื่องราวความลี้ลับแห่งนี้เนี่ยมันยังไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะคือทุกคนจำได้ไหมครับว่าในตอนนั้นที่ผมพูดว่าพื้นที่ป่าแห่งนี้เนี่ยมันจะมีอยู่จุดจุดหนึ่งที่ไม่เหมือนกับป่าแห่งอื่นอยู่ใจกลางของป่านี้นะครับจะมีพื้นที่ที่เป็นวงเกลมๆอยู่ซึ่งพื้นที่วงกลมนี้เนี่ยจะไม่มีสัตว์ป่าชนิดไหนอาศัยอยู่เลยและไม่มีพืชพันธุ์ไม้พันธุ์อะไรเจริญเติบโตอยู่ในพื้นที่วงกลมนี้อีกด้วยต้องบอกเลยว่าตอนแรกที่ผมไปหาข้อมูลมามันไม่มีข้อมูลเชิงลึกตรงนี้จริงๆผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่แปลกแล้วก็น่าสงสัยมากๆเลยกับพื้นที่อย่างนี้ผมเลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาปรากฏว่าผมได้ข้อมูลที่น่าสนใจมามากๆเลยครับโดยข้อมูลที่ว่านั้นมันเป็นข้อมูลจากคำบอกเล่าของคนในพื้นที่ครับซึ่งคำบอกเล่าที่ว่านี้นะฮะได้มีบันทึกไว้ว่าคนในพื้นที่หลายๆคนที่มักจะเดินเข้ามาในพื้นที่ป่าแห่งนี้เขาบอกว่าทุกคนไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่เมื่อเข้าใกล้จุดนี้ก็มักจะมีอาการวิงเวียนศีรษะคล้ายจะเป็นลมหรือถ้าเกิดแบบใครอาการหนักๆเลยนะก็คือแบบมาถึงจุดนี้ปุ๊บก็คือหน้ามืดเป็นลมหมดสติไปทั้งอย่างนั้นแบบไร้สาเหตุเลยครับเท่านั้นยังไม่พอครับเพราะมันจะมีอีกเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์เลยอย่างเหตุการณ์นี้ฮะนั่นก็คือเหตุการณ์ที่ครั้งหนึ่งได้มีหญิงสาวคนหนึ่งครับมาท่องเที่ยวในพื้นที่ป่าแห่งนี้ก็คือมาสืบเสาะเรื่องลี้ลับอะไรอย่างนี้นี่แหละและกลายเป็นว่าเธอเนี่ยก็พลัดหลงเข้าไปในป่าแห่งนี้แล้วก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยและถึงแม้ว่าในเวลาต่อมาครอบครัวของเธอเนี่ยจะพยายามออกตามหาจ้างหน่วยงานจ้างคนมาตามหาทุกพื้นที่ในป่าทุกตารางเมตรทุกระเบียบนิ้วในป่าแล้วก็ตามก็ไม่มีใครพบวี่แววของหญิงสาวที่หายไปคนนี้เลยแม้แต่น้อยครับแต่กลายเป็นว่าพอเวลาผ่านไปสักพักใหญ่ๆครับหญิงสาวคนที่หายตัวไปอย่างเป็นปริศนาจู่ๆเธอก็ได้เดินกลับออกมาจากป่าและไปหาครอบครัวเธอได้อย่างปลอดภัยแบบงงๆราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันแปลกสุดๆตรงที่ว่าคือเธอเนี่ยยังคงสวมใส่ชุดเสื้อผ้าชุดเดิมเนื้อตัวสะอาดสะอ้านไม่มีบาดแผลใดๆบนตัวเธออีกด้วยครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้คนรอบตัวเธอเนี่ยถึงกับงงแล้วก็สงสัยมากๆว่าเอ้าแล้วเธอหายไปในป่าได้ยังไงแล้วเธอแบบไปไหนมาทำไมยังอยู่สภาพแบบนี้ได้ปรากฏว่าเมื่อคนรอบตัวฮะได้ถามกับหญิงสาวที่หายไปในป่าเนี่ยผลที่ออกมาจากคำตอบของเธอนั่นก็คือเธอไม่รู้อะไรเลยครับใช่ครับคือเธอไม่รู้อะไรเลยเพราะเธอบอกว่าในระหว่างที่เธอกำลังเดินพลัดหลงอยู่ในป่าเนี่ยจู่ๆเธอก็รู้สึกหน้ามืดแล้วก็น่าจะเป็นลมล้มอยู่ตรงนั้นหมดสติไปแต่เธอไม่รู้นะว่าเธอหมดสติไปนานหรือเปล่าแต่เธอคิดว่าเธอน่าจะหมดสติไปเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นและในเวลาต่อมาหลังจากที่เธอฟื้นขึ้นมาเนี่ยเธอก็ลุกขึ้นมาพร้อมกับเดินหาทางออกจากป่าต่อไปจนสุดท้ายเธอก็ออกมาจากป่าได้นั่นเองซึ่งเธอนั้นเนี่ยบอกอีกว่าเธอเนี่ยตกใจมากหลังจากที่ออกมาจากป่าได้แล้วเธอได้รู้ว่าวันเวลาเนี่ยมันผ่านไปนานมากๆแล้วและเธอคิดว่าเธอหลงป่าไปเพียงแค่ไม่กี่นาทีหรือไม่กี่ชั่วโมงเพียงแค่นั้นเองครับซึ่งจากคำตอบตรงนี้เนี่ยมันเลยทำให้ครอบครัวของเธอเนี่ยตกใจกับสิ่งที่เธอเล่ามาทั้งหมดเลยและคิดว่าป่าโฮยาบาชูแห่งนี้เนี่ยมันน่าจะมีเรื่องราวความพิศวงที่เป็นสิ่งลี้ลับเข้ามาเกี่ยวข้องก็เป็นได้ซึ่งนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับที่เกิดขึ้นในป่าแห่งนี้และเป็นความลี้ลับที่ไม่มีใครหาคำตอบได้เลยว่าสรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับหญิงสาวที่หลงป่าคนนี้และกลับมาได้กันแน่และเพื่อนๆเลยครับคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์ไว้ตรงนี้นะเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะผมจะบอกว่าจริงๆเรื่องราวความลี้ลับของป่าหอยาบาชูอย่างเนี้ยมันยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะมันยังมีอีกหลายเรื่องเลยถ้าเอาแบบ overall มาพูดสั้นๆให้ฟังเนี่ยก็พูดได้ว่ามันน่าจะมีอีกสักสามเรื่องเลยนั่นก็คือหนึ่งเขาบอกว่าเคยมีคนพบเห็นเรื่องราวของ ยู เอฟ โอ ในพื้นที่ป่าแห่งนี้ด้วยหรือแม้แต่จะเป็นเรื่องของมนุษย์ต่างดาวเนี่ยก็มีเช่นกันหรือแม้แต่เรื่องราวความลี้ลับที่ชวนคนหัวลุกจนทำให้ใครหลายๆคนที่รู้เรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยแทบจะนอนไม่หลับเลยเนี่ยก็มีเช่นกันนั่นก็คือเรื่องของแก๊งเด็กเกรียนที่เข้ามาลองดีในป่าแห่งนี้จนพบกับจุดจบชีวิตที่น่าอนาถมากๆเลยนั่นเองครับ อ่ะถ้าเกิดให้ผมแบบสรุปให้ฟังง่ายๆทีละหัวข้อเลยเนี่ยผมต้องบอกว่าอ่ะอย่างแรกเลยอย่างเรื่องของ ยู เอฟ โอ เนี่ยคือเขาบอกว่าเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยมันได้มีใครหลายๆคนหรือว่าคนในพื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันมีหลายครั้งที่เขาเนี่ยได้เห็นแบบจานบินเนี่ยบินผ่านไปผ่านมาในบริเวณนี้บ่อยมากและจุดที่สำคัญที่สุดที่เห็นจานบินบ่อยมากที่สุดเนี่ยมันคือจุดที่เป็นวงกลมใจกลางป่าเว้ยและพอมันมีเรื่องของ ยู เอฟ โอ เกิดขึ้นขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยฟุ้งต่อไปว่ามันมีแบบหลายๆคนน่ะพบเจอกับสิ่งมีชีวิตคล้ายๆกับมนุษย์แต่ไม่ใช่มนุษย์อยู่ซึ่งส่วนใหญ่แล้วคนที่พบเจอเนี่ยก็มักจะเจอในตอนกลางคืนและเขาก็ไม่รู้เลยว่าสิ่งมีชีวิตตัวนั้นมันคือมนุษย์หรือมันคือตัวอะไรกันแน่ส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับนั่นก็คือเรื่องของแก๊งเด็กซ่ามาลองดีในพื้นที่ป่าแห่งนี้จนพบกับจุดจบที่ไม่สวยเลยเนี่ยตรงนี้บอกเลยว่าเป็นเรื่องราวที่ผมฟังแล้วก็โหน่ากลัวแล้วก็สยองนะคือถ้าเกิดเล่าให้ฟังคร่าวๆเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามันมีเด็กกลุ่มหนึ่งครับอยากจะมาใช้คล้ายกับล่าท้าผีในบ้านเราเนาะแต่ว่าเขามาบุกป่าแห่งนี้แทนก็คือเขาได้ยินชื่อเสียงเรียงนามเรื่องของความลี้ลับในป่าฮอยาบาชูแห่งนี้ซึ่งเด็กแก๊งนี้เนี่ยจากข้อมูลนะเขาบอกว่าเด็กก็มีการไลฟ์สดครับแล้วก็มีการเอ่อทำการเดินเข้ามาในป่าในตอนกลางค่ำกลางคืนซึ่งในตอนแรกเนี่ยตอนไลฟ์สดเนี่ยก็คือปกติทุกอย่างเลยไม่ได้มีอะไรมากมายเหมือนคนมาเดินป่าตอนกลางคืนนะครับแต่ว่าพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆจู่ๆไลฟ์สดก็ปิดลงไปแบบงงๆแล้วหลังจากนั้นเด็กกลุ่มนี้ก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเลยครับซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยก็เริ่มมีคนเข้ามาในป่านี้มาท่องเที่ยวกันบ้างจนกลายเป็นว่ามีคนกลุ่มหนึ่งได้มาพบกับเด็กกลุ่มนี้เข้าแต่การพบครั้งนี้ครับเขาพบกับแก๊งเด็กซ่านี้ในสภาพของร่างไร้วิญญาณครับซึ่งสภาพแต่ละคนเนี่ยบอกเลยว่าน่าสยดสยองมากเขาบอกว่ากลุ่มเด็กซ่านี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าไปสามหรือสี่คนหรือห้าคนนะซึ่งทุกคนเนี่ยก็คือจะมีสภาพก็คืออยู่บนต้นไม้สูงทั้งหมดเลยโดยส่วนหนึ่งครับว่ากันว่าถูกเถาวัลย์ครับรัดที่บริเวณคอแล้วก็ห้อยลงมาส่วนหนึ่งครับติดอยู่บนต้นไม้ก็มีแล้วอีกส่วนหนึ่งอันนี้น่ากลัวสุดเลยถูกแทงทะลุตัวด้วยไม้แหลมแบบอยู่บนยอดไม้เลยฮะ น่ากลัวมากซึ่งหลังจากที่มีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่มาแล้วก็มีการชันสูตรเนี่ยเขาก็ไม่รู้เลยว่าเด็กเหล่านี้เนี่ยขึ้นไปบนต้นไม้เหล่านั้นได้ยังไง จนกลายเป็นว่าคนในพื้นที่เมื่อรู้ข่าวอย่างนี้เนี่ยเขาก็มโนแล้วก็ฟุ้งกันไปใหญ่เลยว่าเฮ้ยมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เกินจินตนาการของเราอยู่ในป่าแห่งนี้แล้วก็มาลงโทษเด็กเหล่านี้ก็เป็นได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรเอาเป็นว่าเพื่อนๆที่ฟังอยู่นะตรงนี้คิดว่ามันคืออะไรลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้บอกผมว่าหน่อยละกันนะครับและตรงนี้ก็คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับความลี้ลับในป่าฮอยาบาชูแห่งนี้หรือว่าป่า สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าแห่งกรุงโรมาเนียนั่นเองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าโหเป็นข้อมูลที่น่ากลัวมากและถ้าเกิดสมมุติถ้าถามผมเลยนะถามผมเกี่ยวกับว่าเฮ้ยแล้วพี่เอฟคิดยังไงเกี่ยวกับป่าแห่งนี้เนี่ยผมก็ต้องบอกเลยว่าผมไม่สามารถตอบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆมันจะมีจุดที่ผมคาดเดาได้และจุดที่ผมไม่สามารถตอบได้อยู่ไอ้อย่างสมมติจุดที่ผมคาดเดาเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของคนเข้าไปในจุดวงกลมแล้วมึนหัวแล้วก็พื้นที่ป่าโดยรอบไอ้วงกลมนั้นน่ะก็คือเรื่องของผมว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับสารกัมมันตรังสีครับคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเวลาเจออะไรที่มันกลายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นทั้งสัตว์ไม่ว่าจะเป็นทั้งพืชพันธุ์ไม้ต่างๆเนี่ยมันคิดได้อย่างเดียวเลยครับนั่นก็คือเรื่องของสารกัมมันตรังสีนั่นแหละคือเราลองนึกถึงบริเวณเชอร์โนบิลอะเราจะเห็นว่าแบบพันไม้บิดเบี้ยวสัตว์ป่ามีดวงตาที่สามมีแขนที่สามงอกออกมาส่วนใหญ่แล้วก็โดนสารกัมมันตรังสีทั้งนั้นซึ่งตรงนี้หลังจากที่ผมเดาออกมาแล้วก็ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมคือมันได้มีข้อมูลตัวหนึ่งบอกว่าพื้นที่ตรงนี้มันมีสารกัมมันตรังสีอยู่บริเวณใจกลางวงกลมป่าแห่งนี้อีกด้วยมันเลยไม่แปลกครับที่ทำให้พืชไม้ต่างๆในบริเวณรอบๆไอ้พื้นที่วงกลมอ่ะมันกลายพันธุ์แล้วก็ไม่มีสัตว์ในบริเวณนั้นอาศัยอยู่นั่นเองแต่ทีเนี้ยจุดที่มันแปลกเลยนั่นก็คือแล้วไอสารกัมมันตรังสีเนี่ยมันอยู่ตรงใจกลางวงกลมนั้นได้ยังไงคือถ้าเกิดสมมุติว่าเราพูดถึงโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลเนี่ยมันคือโรงไฟฟ้าใช่ป่ะโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อ่ะมันระเบิดสารกัมมันตรังสีกระจายไปทั่วแล้วไอ้วงกลมเนี่ย มันคือมันเป็นอะไรมาก่อนอ่ะถึงมันมีสารกัมมันตรังสีอ่ะมันเคยมีอุกกาบาตเหรอก็ไม่ใช่มันเคยมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เหรอมันก็ไม่ใช่คือไม่มีใครรู้เลยครับไม่มีข้อมูลตรงไหนบอกด้วยตรงนี้มันเลยทำให้ใครหลายๆคนมองว่าเฮ้ยมันอาจจะเกี่ยวข้องกับยาน ยู เอฟ โอ เกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่าซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมบอกได้แค่ว่ามันต้องไม่ใช่สิ่งที่เราคาดเดาได้อย่างง่ายๆแน่นอนเอาเป็นว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์หน่อยละกันแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมสงสัยและหาคำตอบไม่ได้ก็คือกลุ่มแก๊งเด็กซ่าที่หายไปแล้วก็พบเจออีกทีกลายเป็นร่างไร้วิญญาณแล้วก็โดนตรึงบนยอดไม้ต่างๆกับเรื่องของผู้หญิงที่หลับไปหลงไปในป่าหลายวันแล้วโผล่มาในสภาพที่เหมือนเดิมทุกอย่างเนี่ยตรงนี้ผมก็หาคำตอบไม่ได้เช่นกันว่ามันคืออะไรกันแน่เอาเป็นว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกลุ่มคนเหล่านี้ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนทฤษฎีกับผมหน่อยละกันนะครับเอาเป็นว่าในวันนี้ถ้าเกิดข้อมูลใดคำพูดใดไม่สุภาพหรือทำให้ใครไม่พอใจผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามนะจ๊ะวันนี้ไปละ บ๊ายบาย